แก่นธรรม แสดงธรรมโดยท่านอาจารย์ทรงกลดมั่นสิงห์ เสียงอ่านและดนตรีบรรเลงโดยณัฏฐ์สุชญา ภาตุบุตร 55 บทส่งท้ายความปรารถนาของท่านทรงกลด แสดงธรรมกลุ่มสายธารธรรมเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2561 ท่านทรงกลด ขอให้พากันตั้งใจเจริญสติภาวนากันอย่างจริงจังสักทีนะ เรื่องโลกพอแล้ว เรื่องโลกขอให้เป็นเรื่องของโลก ใครจะสนใจธรรมไม่สนใจธรรม ในวงเล็บในที่นี้คือทรรมธรรม ใครจะสนใจธรรมไม่สนใจธรรม ในวงเล็บในที่นี้คือทออำธรรม ก็เป็นเรื่องของเขา ปล่อยเขาไป อย่าไปใส่ใจ จะเสียเวลาเปล่า ไม่มีประโยชน์ ให้พากันตั้งใจ อย่าได้ประมาทเหมือนคนโลกโลกทั่วไป ที่ใช้ชีวิตเหมือนไม่มีวันตาย ความตายไม่มีนิมิตหมาย ใครเล่าจะล่วงรู้ความตายที่จะมาในวันพรุ่ง คนสนใจธรรมมีมาก แต่คนทำจริงมีน้อยมาก จงเป็นอยู่ในความน้อย อย่าเป็นอยู่ในความมาก พวกท่านทั้งหลายมีโอกาสที่จะรู้ธรรมมากกว่าคนอื่นๆในกลุ่มธรรมอื่นๆ ขอให้เร่งความเพียร อย่าเป็นอยู่ด้วยความประมาทเหมือนคนอื่นๆเขา ขอให้สำเร็จสำเร็จนะ ในกลุ่มธรรมอื่นๆ มีคนจะรู้เห็นธรรมเหมือนกัน แต่เมื่อเทียบกับกลุ่มนี้แล้ว ถือว่าน้อยมาก อย่าให้เสียโอกาสที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา พบแนวทางที่ถูกต้อง ในวงเล็บสัมมามัค แม้เราไม่เคยพบหน้าพบตากัน แต่ก็เชื่อว่าเคยพบกันมา สงเคราะห์กันมาหลายชาติแล้ว ชาตินี้จึงได้มาสงเคราะห์กันต่ออีก เวลาภาวนาเราจะกำหนดจิตเสมอว่า ชาตินี้เราจะเกิดเป็นชาติสุดท้ายแล้ว ใครที่เคยสงเคราะห์กันมา ก็ขอให้พบให้เจอ เหตุที่มาเจอกันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จงใช้เวลาช่วงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่าให้เสียไปอีกชาติหนึ่ง เหมือนชาติที่ผ่านมา และถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายสำหรับทุกคน ขอให้พากันตั้งใจประกอบด้วยความเพียร แล้วความสำเร็จในธรรมจะต้องบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน